รัฐบาลมีแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็ทำมาโดยตลอดนะไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นจะเป็นในเรื่องของ Digital Wallet นะคะคุณมีการลงทุนจากภาครัฐที่กระตุ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีไม้ไหนเลยที่เราดึงออกเราเต็มที่กับเรื่องนี้เพราะว่าเราก็ทราบดีว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยไม่ใช่แค่ของประเทศเราแต่เป็นวิกฤตทั่วโลก
ก็เป็นการยืนยันจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะสำหรับแผนการพัฒนาธุรกิจค่ะคุณผู้ชมสำหรับการเดินหน้าโครงการเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่ 3 รวมไปถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 4 แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนล่าสุดค่ะจากการประชุมครม.สัญจรเมื่อวานที่ผ่านมาก็ได้ข้อสรุปในเรื่องของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันนะคะภายในสัปดาห์หน้าหรือว่าเร็วๆนี้ค่ะจะนำเข้าที่ประชุมครม.แล้วก็แจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนคาดว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับสิทธิ์เร็วสุดเดือนพฤษภาคมหรือไม่เกินเดือนมิถุนายนใครบ้างรอเงินหมื่นติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเชื่อว่าหลายคนรอคอยติดตามการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อวานครม.สัญจรที่จังหวัดนครพนมนะคะก็ได้รับข่าวดีจากท่านนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวเราไปติดตามกันก่อนเลยค่ะ
ผม
แผนการเลยนะ
แผนการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะกระตุ้น GDP หรือว่าจะดำเนินการหลังจากนี้ครับเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยจะทำอะไรบ้างครับ
ค่ะจริงๆรัฐบาลมีแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็ทำมาโดยตลอดนะไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นจะเป็นในเรื่องของ Digital Wallet นะคะหรือว่าเรากำลังจะทำในเรื่องของการลงทุนที่ดึงการลงทุนเข้ามาตอนนี้ก็ทำอยู่ที่สำคัญเนี่ยที่ตัวดิฉันเองได้ประชุมกับทางสำนักงบเองเนี่ยก็เร่งในเรื่องของการลงทุนของภาครัฐซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้เปอร์เซ็นต์สูงที่สุดแล้วในประวัติศาสตร์ว่าเราลงทุนมีการลงทุนจากภาครัฐที่กระตุ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีไม้ไหนเลยที่เราดึงออกนะคะเราเต็มที่กับเรื่องนี้เพราะว่าเราก็ทราบดีว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยไม่ใช่แค่ของประเทศเราแต่เป็นวิกฤตทั่วโลกเพราะฉะนั้นเรา slow down เรื่องไหนไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็คือทำเต็มที่ในทุกๆเรื่องนะคะอย่างเรื่อง Entertainment Complex เองเนี่ยที่ยังไม่ได้ผ่านเนี่ยเราเองก็ผลักดันเรื่องนี้เพื่อให้มีผลต่อไปในอนาคตเช่นกันมันมีระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอย่างที่บอกค่ะ
ท่านนายกขออีกเรื่องหนึ่งค่ะ
โอเค อ่ะถือไมค์พอดีสาวสวยคนนั้นว่าค่ะ
และค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะในการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 3 คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยังมีการพูดถึงแล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้เตรียมที่จะเข้าที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้าค่ะเงินหมื่นนะคะเข้าในเดือนพฤษภาคมหรือว่าในเดือนมิถุนายนแล้วก็แจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนส่วนใครบ้างจะได้รับเงินก่อนเป็นเฟสไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปการให้สัมภาษณ์ก่อนเลยค่ะ
ยืนยันเหมือนเดิมก็ยังอยู่ในกรอบเดิมเพิ่งจะมีการประชุมกันไปภายในก็ ทุกอย่างคืบหน้านะครับตอนนี้ก็รอการเชื่อมระบบกับทางธนาคารพาณิชย์ต่างๆกับทุกสถาบันการเงิน เรียบร้อยแล้วครับกำลังทดสอบแล้วก็รอเชื่อมระบบคือมันต้องเปิดเวลาให้ ภาค เอกชนเนี่ยธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินต่างๆเข้ามาเชื่อมกับเราให้ครบถ้วน เร็วๆนี้ครับไม่ได้มีอะไรครับ ไอการบรรจุวาระครม.ไม่ใช่อำนาจผมตอบไม่ได้แต่ว่าเชื่อมันจ่อแล้วเราก็ไม่ได้มีประเด็นอะไร
และล่ะค่ะคุณผู้ชมก็เป็นความคืบหน้าจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยการกระทรวงการคลังนะคะ ก็มีการยืนยันว่าในส่วนของเฟสที่ 3 เตรียมที่จะเข้าที่ประชุมครม.แล้วก็โอนเงินตามไทม์ไลน์เดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ โอนเงินในเดือนพฤษภาคมเร็วสุด หรืออาจจะเป็นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นการยืนยันจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หลังจากที่มีการประชุมครม.สัญจร ที่จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ ก็ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศที่รอคอยติดตามการแจกเงิน 10,000 บาท ซึ่งคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันนะคะ ว่าการดำเนินโครงการขณะนี้มีความคืบหน้าตามลำดับ โดยที่ผ่านมาได้มีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงการหารือนะคะ กับสถาบันทางการเงินที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อเชื่อมระบบการทำธุรกรรมทางการเงิน ซึ่งเบื้องต้นนะคะ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมส่วนการดำเนินโครงการนะคะย้ำว่าในไตรมาสที่ 2 ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะเดินหน้าแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน ซึ่งคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ได้แจ้งชัดถึงประเด็นนี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ ใครรอคอยเงินหมื่นเงินหมื่นมาแล้วค่ะนี่นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ